คือจริงๆอ่ะในมุมของเรื่องโกงหรือไม่โกงอ่ะก็ต้องว่ากันไปในทางหนึ่งนะแต่ทีนี้วันนี้เฟิร์นเลยไปสอบถามผู้ประกอบการท่านหนึ่ง
ครับ
พอเกิดวิกฤตอะครับ
ที่ทำธุรกิจบุฟเฟ่ร้านอาหารญี่ปุ่น
อย่างโควิดก็ตามนะครับ
ทำได้ไหมเนี่ย
ปิด
ก็
199
1-2 เดือนเนี้ย
เนี่ยถามตรงๆเลยว่าทำได้ไหม 199 มันอยู่ได้จริงๆหรอกับบุฟเฟ่ญี่ปุ่นที่ต้นทุนวัตถุดิบก็ค่อนข้างราคาสูงนะคะ
อัตรา การเผาผลาญ เงินสดของ ประกอบการครับ มันเร็วขึ้นหนึ่งเท่าตัวอัตโนมัติเลย
อ่า
ได้คุยกับคุณวรันธรแดงใหญ่เป็นผู้บริหารบริษัทนิกิวาอิกรุ๊ปจำกัดค่ะทำร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งบุฟเฟ่แล้วก็ทั้ง
อย่างปกติ fixed cost เดือน 200,000 ของบุฟเฟ่จะกลายเป็นประมาณ 4-5 แสน โดยอัตโนมัติเลย ทีเนี้ย พอมัน run กิจการไปเรื่อยๆ
à la carte ที่เป็นแบบตามสั่งนะคะก็อธิบายให้ฟังว่า
มันมีวิธีการแก้ไขปัญหา
ถ้าเอาเฉพาะตัวบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น เป็นธุรกิจที่กำไรมันน้อยมากอยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะต้นทุนวัตถุดิบเฉลี่ยจะอยู่ที่ 60-80% นี่ไม่รวมต้นทุนการบริหารจัดการทั้งค่าเช่าร้านต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ
คือลำพังวัตถุดิบเนี่ยกินไป 60-70%แล้ว
เกินครึ่งอะวัตถุดิบนี่กินไปเกินครึ่งแล้วถ้าเกิดเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นตามสั่งตามออเดอร์
อ๋อ
ถ้าต้นทุนพนักงานนะร้านหนึ่งอะใช้ประมาณ10คน
อืม
ถ้าเป็นร้านขนาดเล็กแต่ถ้าเกิดเป็นบุฟเฟ่ค่ะ
ครับ
พนักงานต้องเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว
อ๋อ
18-20 คนนี่คือต้นทุนของบุคลากรนะ ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนทำธุรกิจด้วยถ้าทำเก่งๆหน่อยก็อาจจะไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะคะแต่ตอนนี้ปัญหาของร้านบุฟเฟ่ญี่ปุ่นคุณวรันธรบอกว่ามันอยู่ที่ต้นทุนวัตถุดิบโดยเฉพาะปลาแซลมอน
ครับ
ปลาแซลมอนตอนนี้ราคาสูงมาก
ครับ
เพราะปัญหาจากการสู้รบของยูเครนรัสเซีย จากเดิมนะคะปลาแซลมอนเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยก็290 กิโลกรัมก่อนหน้านี้ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น800แล้วอะ
อ่า ต่อกิโล
ต่อกิโลนะ
โลละ800
โลละ800แล้วตอนนี้
แล้วขายบุฟเฟ่ไม่อั้น199
ก็เนี่ยแหละมันก็ย้อนกลับมาที่ราคาคูปองไงว่าทำได้จริงๆหรอ กับราคาแค่นี้อะ
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ
แล้วคุณวรันธรบอกว่าเคยไปทานร้านนี้ด้วยนะได้ดูเมนูต่างๆร้านนี้เขาบอกว่า
อ๋อ
95% ส่วนใหญ่เป็นปลาแซลมอนทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้โห
20-30 เมนูอ่ะ แต่ก็มีข้อดีนะคือเวลาที่ร้านไหนที่สั่งปลาแซลมอนมาเป็นวัตถุดิบเยอะๆอ่ะเขาบอกว่าจะได้ราคาถูกไงเพราะบางทีสั่งออเดอร์จากต่างประเทศมาก็คือเหมาตู้มาเลย
อ่า ครับ
ก็จะได้ราคาถูกหน่อยแต่ในทางกลับกันคือถ้าราคาวัตถุดิบหลักที่คุณใช้อย่างแซลมอนมันสูงขึ้นเมื่อไหร่อ่ะเราก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นี่แหละค่ะเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มของธุรกิจบุฟเฟ่ต่อให้บริหารจัดการต้นทุนดีแค่ไหนยังไงก็เข้าเนื้อ ให้ลองไปฟังดูหน่อยค่ะ
พอเกิดวิกฤตอะครับ อย่างโควิดก็ตามนะครับ ถ้าร้านถูกปิด
ค่ะ
1-2 เดือนเนี้ยครับ อัตราการเผาผลาญเงินสดของผู้ประกอบการเนี่ยครับ มันเร็วขึ้นหนึ่งเท่าตัวอัตโนมัติเลยนึกออกไหมครับ
อืม
อย่างปกติfixed cost เดือน200,000ของบุฟเฟ่จะกลายเป็นประมาณ4-5 แสนโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ
ทีเนี้ยพอมัน run กิจการไปเรื่อยๆ มันมีวิธีการแก้ไขปัญหาหลายอย่างมากเลยครับสำหรับร้านบุฟเฟ่หรือ à la carte ทั่วไปเวลาเกิดวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็นการขอ
ค่ะ
credit term ของซัพพลายเออร์มา หรือไม่ว่าจะเป็นการขายหุ้นของการบริหารอะไรก็ตามที่เอาเงิน feed ขึ้นมา เพื่อรอวันที่ วิกฤตนี้มันผ่านพ้นไป อย่างวิกฤตของดารุมะเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาเจอหลักๆก็คือเรื่องของแซลมอนราคาขึ้นเลย
อืมอันนี้เป็นปัจจัยหลัก
แต่อีกอย่างนึงที่ผมว่าก็ดูแล้วใช่ครับเมนูของเขาเนี่ยครับเป็นแซลมอนผมให้เลย
ค่ะ
95% เป็นแซลมอนล้วนๆเลย
คุณวรันธรบอกว่าไปสำรวจข้อมูลการทานบุฟเฟ่ของลูกค้าทั่วๆไปนะคะเขาพบว่าถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยปริมาณในการทานต่อหนึ่งคนนะมันต่างกันนะ
ครับ
ผู้ชายจะกินบุฟเฟ่เฉลี่ย ครึ่งกิโลกรัมถึง1กิโลกรัม
1 โลก็มีนะ
1โลก็มีคนทานเก่งๆไงคะแต่ถ้าผู้หญิงก็เฉลี่ยประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะแต่ถ้าเรามาเทียบต้นทุนต่อหัวถ้าผู้ชายนะไม่ต่ำกว่า200ถึง400
อ่า
บาท แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ200ถึง300 บาททีนี้ย้อนกลับมาคูปอง199คำถามคืออย่าว่าแต่กำไรเลยแค่ต้นทุนเนี่ยยังไม่พอเลยค่ะ
อันนี้คือเฉลี่ยเลยใช่ไหมคนหนึ่งเนี่ยคืออาจจะมากกว่านี้นะผู้ชายบางคนกินแซลมอนมากกว่าโล
เฉลี่ยเลย อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ค่ะ
โอ้โหแล้วแซลมอนโลละ800
นี่เป็นข้อมูลที่บริษัทรายใหญ่เขาไปสำรวจไปทำวิจัยมาเลยนะ
อืมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
ตกลงเจ้าของเนี่ยอยู่ไหนแล้ว
ค่ะ